JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งงานนะคะ อยู่ในชุมชนตลาดสดหน้าพระลานค่ะ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาดหนึ่งงานค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนให้ค่ะ ตัวบ้านนะคะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถ อยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาลหน้าพระลาน สามร้อย เมตร อยู่ใกล้กับเซเว่น โลตัสโกเฟส ซีเจ ในระยะ เก้าร้อย เมตร ห่างจากปั๊มน้ำมันบางจาก แปดร้อย เมตรนะคะ ทำเลสำหรับการอยู่อาศัยท่ามกลางธรรมชาติที่ปลอดโปร่งนะคะ วิวดีค่ะ อากาศดีนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ เป็นบ้านมือสอง เน้นตามสภาพนะคะ สนใจโทรคุยและนัดเข้าชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้ติดต่อกันโดยตรงค่ะ เพราะ JK โน เพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ถ้าถูกใจยังไงโทรไปเลยนะคะ แต่ถ้าอยากลงโฆษณาขายบ้านขายที่ดินผ่านช่อง JK โน ติดต่อแอดมินได้เลยตามลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ